ถ้าแต่ละวันค้นหาความผิดของตัวเองไม่เจอ ผู้นั้นคือผู้ที่หลงผิด พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม เจ้าชอบความสบายจึงทำให้ผิดพลาดพลั้งแล้วพลั้งอีก เผลอแล้วเผลออีก ใช่ว่าพระพุทธจะไม่เข้าใจเจ้า จิตเจ้าจะเต็มไปด้วยธรรมะก็ต่อเมื่อเจ้ากลับจิตกลับใจ ตั้งปณิธานตั้งมั่นว่าจะเข้าสู่กระแสธรรม แต่หากเจ้ายังมีความโลภโกรธหลง สิ่งดีๆที่เป็นบุญกุศลก็จะวิ่งเข้ามาหาเจ้าไม่ได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่เจ้าปล่อยวาง ไม่สนใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เรียนรู้สภาวะจิตและปล่อยวาง แล้วทุกอย่างก็จะกลายเป็นบริวารล้อมรอบเข้าสู่เจ้าเอง ความรู้ความเข้าใจที่เจ้ามี อย่าคิดว่ามันถูกต้องทั้งหมด ดีทั้งหมด ความรู้ของมนุษย์นั้นนับว่าน้อยนิดมาก เทียบไม่ได้กับเซียนพุทธะ เจ้าอย่าอวดดี อย่าอวดเก่ง อย่ายกตนข่มท่าน รู้ตัวเองเจียมตัวเองเสมอ อย่ายุ่งเรื่องผู้อื่น จงกล่าวโทษโจษจันในความผิดของตัวเองเสมอ ถ้าแต่ละวันค้นหาความผิดของตัวเองไม่เจอ ผู้นั้นคือผู้ที่หลงผิด แต่ผู้ใดค้นหาความชั่วของตัวเองทุกวันได้ อย่างน้อยวันละข้อสองข้อ ผู้นั้นคือผู้ที่ถ่อมตน เจ้าทั้งหลายต้องหมั่นคิดและพิจารณา วัยวุฒิคุณวุฒิของเจ้าก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อสังขารไม่อำนวย การทำงานธรรมะก็จะยากขึ้น ปัญหาทางโลกก็มากอยู่แล้ว วันเวลาในโลกมนุษย์ก็เร็ว เจ้าจึงมีเวลาสั้นลงในการสร้างบุญกุศล บุญบารมี ดังนั้นจงฉลาดคิดได้แล้ว หยุดหาความสุขที่หลอกลวงทั้งหมดได้แล้ว เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ถาวร สิ่งเหล่านั้นย่อมสูญสลายตายไปพร้อมกับกายเจ้า เหลือแต่ความเขลาที่อยู่ในตัว เขลาเพราะเจ้าหลง เขลาเพราะเจ้ารักสิ่งเหล่านั้น มนุษย์มักเป็นเช่นนี้ มนุษย์ไม่เคยหาสิ่งที่ดี แสวงหาแต่ความชั่ว เอาความชั่วมาใส่จิตของตัวเอง จิตจึงหม่นหมอง และหาทางออกไม่พบเพราะอะไร เพราะความเขลาและไม่เคยยอมรับในสิ่งนั้น หากเจ้าฉลาดแท้จริงแล้วก็จะรู้และทำ แล้วมันก็จะเกิดผล หลายดวงจิตรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่ไม่ยับยั้งเพราะเผลอไผล ณ วันนี้ขอเจ้าตั้งมั่นที่จะมีศีลห้า หมั่นฝึกจิต ให้ทรงไว้ซึ่งพรหมวิหารให้ได้ หากขาดพรหมวิหารเจ้าจะช่วยใครไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเจ้าเอง สิ่งต่างๆมาเร็วและไปเร็ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือผลของมัน อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าร่าเริงกับโลกนี้ให้มาก หากโลกนี้ดีจริง คงให้เจ้าได้ทุกอย่างดังที่เจ้าปรารถนาแล้ว ตราบใดยังสามารถหายใจเข้าออกได้ เราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เช่นกัน เมธีทั้งหลาย โลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์และไม่มีทางที่เราจะหลุดพ้นได้ แม้ความตายก็ไม่สามารถทำให้หลุดพ้นได้ เว้นแต่เจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานที่เจ้าจะหยุดได้ทั้งหมด ไม่มีแดนใดสุขเท่ากับสุขาวดีและนิพพานแล้ว เมื่อสติมาปัญญาก็จะตามมา ทุกอย่างจะเบาลงได้เมื่อเราวาง สัจธรรมแห่งความเข้าใจก็จะบังเกิดขึ้นในปิติ เมื่อปิติมาก็จะเห็นแสงธรรม เจ้าจะพบความเย็นความสงบได้ตลอดเวลา เมื่อเจ้ามีพรหมวิหารสี่ได้ตลอดเวลา สันติสุขที่ใดเล่า สันติสุขเกิดขึ้นได้ด้วยรอยยิ้ม เจ้าจะต้องมีรอยยิ้มตลอดเวลา จะต้องมีรอยยิ้มให้ได้ มีเมตตาและกรุณาให้ได้ รู้จักทุกข์และสุขให้ได้ รู้ว่าอะไรคือเหตุและต้องรู้ถึงทางออกให้ได้ ปัญหาของมนุษย์มีเหมือนกันทุกคน และเรื่องเดียวกันเป็นส่วนใหญ่ และก็เป็นเรื่องเดิมๆ แต่ถ้าหากเราทรงเมตตากรุณา และทรงรอยยิ้มได้ สันติสุขก็จะมี แต่หากทรงไม่ได้ สันติสุขก็เกิดไม่ได้เช่นเดียวกัน เมื่อเจ้าเห็นทะเลเจ้านึกถึงสิ่งใดอีกบ้างนอกจากการเวียนว่ายตายเกิด นอกจากคำว่าทะเลทุกข์ เจ้านึกถึงสิ่งใดอีกเมื่อมองเห็นทะเล ทะเลเมื่อตั้งอยู่ย่อมสวยงาม สวยด้วยธรรมชาติและทะเลตอนนี้เป็นเช่นไร ทะเลมีทั้งความสวยงามและความน่ากลัว หากเปรียบทะเลเป็นครู ทะเลได้สอนอะไรให้กับเราบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง จะหยุดธรรมชาติของทะเลได้หรือไม่ เหมือนกับชีวิตของเจ้าทั้งหลาย เมื่อเกิดมาแล้วย่อมหนีไม่พ้นความตาย เมื่อเห็นคนตายเรารู้สึกเช่นไร ทำไมจึงรู้สึกเสียใจ ที่เจ้าคิดเช่นนี้เนื่องจากเรามองด้านที่เราเห็นใช่หรือไม่ แล้วเราจะเห็นสิ่งใดที่น่าเสียใจ น่าสงสารกว่า เมื่อเราเห็นเด็กเกิดต่างหากที่เราต้องเสียใจ เพราะเขาจะต้องมาทนทุกข์เหมือนดังเราใช่หรือไม่ ความทนทุกข์มีมากมายไม่จบสิ้น มีต้นก็มีปลาย จะมีแต่ปลายไม่มีต้นก็หาใช่ความจริงไม่ ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ไม่นาน ท้ายสุดก็ดับไป เป็นไปตามกฎธรรมดาของโลกนี้ จะหยุดธรรมชาติของโลกนี้ได้หรือไม่ ใครจะหยุดธรรมชาติของโลกนี้ได้บ้าง เพราะแม้แต่พระพุทธองค์ก็ไม่สามารถหยุดยั้งธรรมชาติได้ เพราะพระพุทธองค์ก็ทรงทนทุกข์เช่นเดียวกับเรา มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นที่สุด ครบถ้วนบริบูรณ์ดังที่เราเป็น ผู้ที่ชราแล้วควรดีใจหรือเสียใจ ผู้ที่ชราแล้วมาปฏิบัติธรรมเมื่อชราควรดีใจหรือเสียใจ เมื่อเรายังความเป็นหนุ่มสาวจงอย่าประมาท มาปฏิบัติธรรมเมื่อชราแล้วนั้น ตาก็ไม่ดี ความจำก็ไม่ดี หูที่จะใช้ฟังธรรมก็ไม่ดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีแล้ว ปฏิบัติธรรมก็กระทำได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นเมื่อเรายังความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่จึงควรปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ คำพูดประโยคนี้ส่อถึงชีวิตเราอย่างไร ชีวิตคนเรานั้นสั้นมาก เจ้าอย่ามองดังที่คนมอง แต่จงมองอย่างใช้ปัญญา เจ้าจะเห็นว่าในหนึ่งวันได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก ความชราเกิดขึ้นมาจากไหน ความชราเกิดขึ้นมาจากตัณหาของเจ้าเอง เพราะเจ้ายึดอยากให้คงอยู่ แต่แท้จริงคงไว้ไม่ได้ ดังที่เจ้าอยากให้เป็นเป็ดเป็นไก่ อยากให้ไก่เป็นเป็ดได้หรือไม่ ถ้าเจ้ามองด้วยปัญญาความอยากก็จะหยุดลง โลกนี้เรียกว่าอะไร โลกสมมุติ โลกสมมุติคืออะไร ใช่สิ่งที่เราตั้งความหวังไว้ หวังเพื่อให้ตอบสนองตามที่เราคิด แล้วสิ่งที่เราหวังไว้ได้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง เจ้ากำลังอยู่ในโลกแห่งความหวัง หวังตามใจของเจ้าเอง เจ้าจึงต้องทนทุกข์อยู่กับโลกใบนี้ แล้วเราจะหลุดพ้นจากโลกแห่งความหวังได้อย่างไร ก็เมื่อเราไม่หวัง เมื่อเจ้าวางจริงๆ เจ้าก็จะมองเห็นได้ หลายครั้งที่เรามองเห็นว่างานทางโลกที่เราทำได้บีบคั้นให้เราไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ถูกหรือผิด ผู้ที่ทำงานทางโลกสามารถปฏิบัติธรรมได้หรือไม่ แล้วต้องปฏิบัติเช่นไร ตราบใดที่ยังสามารถหายใจเข้าออกได้ เราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เช่นกัน